โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่นอึดกับแน่นอึด อืม อืม กลัวต่อไหม
สวัสดีครับเดี๋ยวแฟนมิวสิกวันนี้นะครับเดี๋ยวมาตกปลานะครับ วันนี้น้องตูนได้ไปแล้วนะครับ วันนี้มากันที่ ปากนครพานตัวทีนะครับ วันนี้มากัน3ท่าน4ท่านนะครับนี่วัน น้องออมสินนะครับยินนะครับพี่ยินนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ผมนะครับแฟนมิวสิกนะครับ วันนี้มาที่ปานสดทีนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ วันนี้ก็กะว่าได้ประมาณสัก5 กิโลพอนะครับตรงนี้น้องตูนประเดิมไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า รีบนะครับ วันนี้จะใช้เหยื่อกุ้งนะครับ นี่นะครับกุ้ง น้องตูนได้ไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ โอ้โหได้มาเลยอีกตัวนะครับตัวนี้2 โลกว่านะครับกับน้องออมสินนะครับโอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงกันเลยครับวันนี้กะว่าได้สัก5 กิโลนะครับ นี่ออมสินนะครับไม่เสียชาติเกิดแล้วนะครับเด็กฝึกนะครับเด็กฝึกคนนี้นะครับ เด็กสร้างนะครับสร้างแต่ปัญหานะ
สวัสดีครับ
พี่ตูนได้อีกแล้วครับปลาดุกดุกดุกนะครับ นี่ตัวนะครับใช้ได้นะครับได้ปลาดุกแล้วนะครับน้องตูน2 ตัวแล้วนะครับ วันนี้นะครับ จัดไป2 ตัวนี่ปลาดุกนะตัวนี้ก็มาโลกว่านะครับโลกว่านะครับวันนี้ได้4 ตัวใช่ไหม ทั้งหมด4 ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับนี่สมาชิกได้แล้วนะครับ ได้แล้วปลาไหลชุบน้ำมันครับ เดี๋ยวดูปลาไหลก่อนนะฮะนี่ นะครับมีครีบด้วยนะครับเห็นไหม โอ้โหตัวนี้ประมาณ2 โลนะครับโอเคครับติดตามกันต่อครับ นะครับตอนนี้ได้ปลาไหลมาอีกตัวแล้วนะครับ โอ้โหดูม้วนครับ
อันนี้ไล่คนละอย่างกันอันนี้
ไล่เลย
ไอ้นี่ไม่ใช่ไล่
นะมาดู หัวเบ็ด นะครับตัวนี้ประมาณ กิโลก็ต้อง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่นอึดกับแน่นอึด อืม อืม กลัวต่อไหม โอ้ยไม่แน่ใหญ่ใหญ่
นี่ครับตัวนี้มาแล้ว
อุ้ย
ปลาไหลอีกแล้วนะครับสงสัย เฮ้ย
ปลาไหล
ปลาไหลอีกแล้วนะครับโอ้โหดูนะฮะ ไหลลาว นักมันก็ว่าตัว5-4 โล โอเคครับ ไหลอีกแล้วปลาไหลชุบน้ำมันฮะ ตอนนี้พี่ตูนได้แล้วนะครับมาดูโอ้โห พี่ตูนได้อีกแล้วโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย นะครับตัวนี้ ยกสูงหน่อยยกถือไอ้ขึ้นน้ำแบบนั้นเลย พี่ตูนเขินนะครับพอดีพี่ตูนนะครับวันนี้ได้หลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนจบนะครับตอนนี้เบ็ดก็ใกล้จะหมดนะครับนี่โอ้โหอมสินได้ปลาเลยครับเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่ใช้ได้นะครับปลาเริ่มมาแล้วนะครับนี่ปรากฏนะครับ ปรากฏการณ์นะครับโอมสินนะครับโอ้โหได้ถ่ายรูปหน่อยครับยิ้มนะครับ โอเคครับแต่ดูกันต่อครับดูกันต่อโอ้โหตัวใหญ่นะพี่ยินได้มาอีกตัวแล้วครับพี่ยินนะครับพี่ยินนะครับนี่นะครับ ปรากฏนะครับตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับตัวใหญ่กว่าของอมสินนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ พี่ตูนได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับปลาอะไรครับมาดูใกล้ๆปลาจ้องม่องนะฮะโอ้โหพี่ตูนสุดยอดจริงๆเดี๋ยวยืนไปทางก่อนสรุปผลวันนี้นะครับนี่นะครับ ได้มาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้สักแกงนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับต้องลากันไปก่อนนะครับ น้องออมสินและก็พี่ตูน นะครับบ๊ายบายนะครับพี่ตูน บ๊ายบายครับ